ก็สวัสดีทุกคนนะคะ อยู่กับในช่อง A ANT MOD นะคะ ซึ่งในครั้งนี้เราก็จะมาสอนแต่งบ้าน
บุษบาคม
ในเกมนี้นะคะ
ไอ้
นี่นะคะ นี่นะ กดเข้าไปเลย
ลูก
อายุ22 ปีครับผม
ลูก รุ่นลูกพ่อมันรุ่นปิยพงษ์อ่ะบุษบาคมอะ
ก็รอนะคะ
เอ้สโมสรโปลิศเทโรครับผม
ถ้าไม่อยากเสียเวลาก็กดไปเลย นี่นะคะ เราจะมาสอนแต่งบ้านเหมือนที่เราเคยเล่นละครนะคะ ว่ามันแต่งยังไง เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ กดไปเลย นี่
ใช่ โค้ชตั๊กอรรถพลบุษบาคมครับ
นี่นะคะ แล้วก็จะวางบ้านไว้ตรงไหนก็ได้ เราชอบวางไว้ตรงนี้มาก เราก็จะวางไว้ตรงนี้นะคะ
ก็เล่นให้โรงเรียนมาตั้งแต่ตอนเด็ก ที่ประเทศคริสเตียนครับ
โอเคนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวขอเป่าเสียงก่อนนะคะ
จบม.6 ก็
โอเค ก็เข้าไปในบ้านเลย
เทโรครับก็ได้เซ็นสัญญาเป็น วายที่ตั้งแต่ม.6
นี่นะคะ ในบ้านมันก็จะเป็นอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหม เราก็จะมา ทยอยของในบ้าน ออกนะคะ ให้กดไปที่รูปเก้าอี้นะคะ ตรงนี้ค่ะ ที่มันมีรูปเครื่องหมายบวกด้วย จากนั้น ก็ยกของนะคะ มันก็จะมีถังขยะแล้วเราก็เอาของพวกนี้ไปถังขยะค่ะ แล้วมันก็จะทิ้งให้เรานะคะ เราจะทิ้งให้หมดเลย โอเคนะคะ พอเราเอาของในบ้านออกหมดแล้ว แล้วก็จะมาจัดห้องน้ำก่อนนะคะ ห้องน้ำเราจัดยังไงไปดูกันเลยที่เราถ่ายละครกันนะคะ ตอนแรกเราก็จะแต่ง ไม่เหมือนตอนที่เรา เคย ตอนที่เราเพิ่งแต่งใหม่นะ ตอนที่เราเพิ่งแต่งใหม่มันก็จะสวยงาม แต่ตอนนั้นน่ะที่เราเพิ่งถ่ายใช่ไหม มันก็จะ ดูแตกต่างเนาะ